มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินแจ่วผงบักม่วงเด้อนะคะ กินยังไงไม่ให้เปรี้ยว กินยังไงไม่ให้ส้ม <laughs> ส้มก็เปรี้ยวคือกัน กินจั่งใดให้แซ่บ ดูหน้าตา กินทำหน้าตาให้มันอร่อย ทำยังไง มาพี่น้อง ถ่ายไปแล้วเทื่อหนึ่งบ่ผ่าน หน้าตาบ่ได้ เอาใหม่ บ่ได้ กินบักม่วงมันต้องแซ่บ บ่ต้องแบบว่า กะส้มๆ แบบแซ่บอะ มาพี่น้องมา เบิ่งโบแฟมิลี่ กินไปแล้วได้นี่ <laughs> แต่ว่าบักม่วงนี่มัน นี่ แซ่บแซ่บ กรอบๆ จากต้น ตอนก็จะโคโลเคเล่แน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่พันว่ากัน สับๆ เลย เฮ็ดยาก แล้วก็แจ่วผงรสดี ชูรสเยอะๆ อืม อืม ส้มแซ่บพี่น้อง อืม อืม โปรดสังเกตหน้าตาเด้อ กินมะม่วงจั่งใดให้มันหวาน บักม่วงเปรี้ยวเด้อค่ะนี่ บักม่วงส้มนี่เนี่ย แต่ว่าจะพยายามแบบว่า ทำหน้าตาให้มันเหมือนอร่อย แบบว่า คือบักม่วงมันนะ อืม อืม แบบ บังคับเจ้าของให้แบบว่าบ่ส้มนะ อืม แซ่บ แบบว่าแซ่บ แต่ว่าน้ำตาสิแตกแล้วพี่น้อง อืม เยี่ยม อืม โอ้ย ส้มอีหลี อืม ม่วง มะม่วง บ่แม่นบักส้ม มาเลยจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำสาวโบค่ะ อืม มะม่วงสดๆ จากต้น กรอบ แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บ แก้ง่วง อืม